สวัสดีครับพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกๆคนนะครับ พบกับส่งไอ้กล้องอีกแล้ว มื้อนี้หลังจากคลิปที่แล้วเราล้างคอยเย็น มื้อนี้มาล้างคอยร้อน ไปลงมือเห็ดเลย ไม่ต้องรอให้มากมาย ขน็อตผมขันออกแล้วล่ะน็อตจำน็อตสองตัว เพื่อให้การเสียเวลา คลิปนี้จะเอาสั้นๆหมุนออกเลย ขันน็อตออก ขันน็อตออกแล้วครับ ขันน็อตพัดลมนี่ไปจับ กล้องให้พี่น้องเอ้ย แกเบอร์ เบอร์นั้น โอ้ย เจ็บพี่ เอากุญแจมาพี่พี่น้อง เบอร์สิบ ขันแล้วก็มีไปจับกล้องเลย เอาตั้งไว้ก่อน ขันเลย นะครับ ลมออก ดึงออกเลย เสร็จแล้วพัดลม ออกเรียบร้อยเอาไว้ล้าง ฝุ่น ค่อยลายไปได้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องรีรีพี่ต่อมากมาย มาใส่ยางเข้าไปใส่เปิดน้ำ ใส่ยางเลย เดี๋ยวนี้ มัน ยังติดทนน้ำอยู่ สีดเลยครับ ฝุ่นฝุ่น สีดเลยน้ำ สีดใส่เลย สีดล้างแข็ง คอยร้อนมัน แต่ว่าก่อนที่สีดนี่ก็เอาสวิตช์ไฟลงก่อนเลยล่ะช็อตหัว <laughs> ล้างเลย เพื่อบ่มีขี้ฝุ่นเกาะมันจัง ทำความสะอาด เครื่องมันจังบ่ทำความมืออันนั้น อย่างไร มันจังทำความสะอาดมัน มันจังเย็น บางทีฝุ่นมันก็เกาะมันก็ ทำให้มันตัน แอร์บ่เย็นก็ได้ มีส่วนคือกัน ปิดเลย ล้างข้างนอก ล้างข้างในก่อน ล้างข้างนอก ข้างนอก เรียบเลยต้องยาน ต้องยานมันพังออกแบบมา ทนแดดทนฝนข้างนอกอยู่ที่ใดพวกนี้ ตอนเอายางมาห่มมาเฮมมันยานมันสดมันเสร็จถ้ามันตั้งอยู่นอกฝนตกมันก็ตายเลยนะ ปีกเลย น่าจะ เรียบร้อย โอเค น่าจะขาวแล้ว เครื่องนี้น่าจะใช้ได้แล้ว หมูมีเครื่องซีดแรงดันที่เราใส่ยางเลยครับบายบันล้างแอร์แบบบ้านๆนะครับบ้านนอก โดยตนเอง มา เนี่ย นั่นแล้วล้างพัดลมกันนะ ล้างพัดลม ล้างพัดลม มันคือบ่มีปานใดฝน ฝนตก ค่อยมีแล้ว เสร็จเรียบร้อย สี ฝุ่นมันดูดฝุ่นเข้าไป อ่า ความสะอาด เก็บ เรียบร้อย ไป ปิดน้ำก่อนไป ปิดน้ำ ปิดน้ำแล้วแล้วก็ ปล่อยมันแห้งจังหน่อย บ่ปล่อยก็ได้ ประกอบเลยครับ อันนี้จะใช้ได้แล้ว มาประกอบกันเลย ประกอบ เอาพัดลมไปเลย เหมือนเดิม มีคนโทร บ่ถือ ต้องเบิ่งบ่ามันไม่ใช่กับพี่น้อง ต้องให้เบิ่งบ่าเลย ต่อครับนะ จะมีลูกศรบอกอยู่ บ่ามัน หนาปุ๊บเข้าไป เรียบร้อย บ่มีต้องนั้นเลยครับเด้อบ่มีคนจับกล้องให้ จับน้ำจับน้ำมือเดียว สาบจากสั่นเลยหน่อยโอเคนะ โอ้ย ขันน็อตใส่ กุญแจขัน จังหวะ รอจะหน่อยกัน ขันให้มันแน่นๆเดี๋ยวมันลมมันจะหลุด อ๋อพอละ อ่ะเสร็จสิ้น มีพี่ตองมากมาย ใส่ ใส่หน้ากากกันฝุ่นมัน ใส่ก็เบิ่งหูน็อตนำนะครับหูน็อตมันตรงกันบ่ หูน็อตมันตรงกันบ่ ตึบตึบใส่แล้วก็หมุนเลย หมุนเลยตึบ นะ เสร็จสิ้น ขันน็อตอัน น็อตตัวนี้ อันนี้ตัวนี้ อ๋อน็อต อ่ะอันว่าเสร็จสิ้น เรียบร้อย ถ้าถูกใจ ก็ฝากกด ไลค์กดทับตะไคร้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ